สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาในการพูดคุยกับอีกหนึ่งนักชกครับที่จะแข่งขันในศึก ONE Fight Night 3ขอไป40นะครับวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับตอนนี้อยู่กับแบล็คแพนเธอร์สวัสดีครับผมน้องทูครับ
สวัสดีครับผม
มาร่วมพูดคุยวันนี้เก็บตัวฟิตซ้อมมาได้กี่วันกี่สัปดาห์แล้วครับน้องตั้งแต่ต่อยที่ไฟต์ล่าสุดเลย
น่าจะประมาณ เดือนสองเดือนละผมว่า
เดือนสองเดือนอ๋อคือตั้งแต่ต่อยไฟต์ที่แล้วนี่ก็คือพักไม่นานแล้วก็ซ้อมต่อเลย
ใช่ครับ
พี่ย้อนกลับไปไฟต์ ล่าสุดที่หนึ่งที่เราไปต่อยมันกับว่ารู้ตัวเหมือนจะไม่นานใช่ไหมน้องที่ไปต่อยแทนไฟต์ล่าสุดที่เอาชนะทางด้านของคู่แฝดมา
ก็รู้ตัววันพฤหัสวันชั่งน้ำหนักพอดีเลย
อู้ แล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ซ้อมมาก่อนไหมฮะหรือว่าคือทำร่างกายมาอยู่แล้วครับ
ก็ทำร่างกายอยู่เรื่อยๆครับ
อืม พอรู้ว่ามี โอกาสที่จะได้แทนเนี่ยก็คือพร้อมเลยนะก็มาต่อยคือเตรียมตัวไม่นานแต่ก็แน่นอนคือค่อนข้างที่จะพลิกความคาดหมายเหมือนกันในไฟต์นั้นก็สามารถชนะโยฮันเอสตูปีนาโดยการชนะ TKO ไปในยกที่2อะเนาะ เหมือนกับพอเราหยุดไปนานรุ่นน้ำหนักก็ยังคงต่อยน้ำหนักเดิมไหมน้อง135ปอนด์ฟลายเวทน้ำหนักนี้นี่ทำเยอะไหม
ก็ ไม่ครับมันเป็นน้ำหนักที่ผมต่อยมาประมาณ4-5 ปีแล้วตั้งแต่ลุมพินีแล้ว
อืม ครับ ทำประมาณกี่กิโลหรือว่าน้ำหนักนี้มันเต็มเวทของน้องดีหรือยังครับ
มันเต็มเวทแล้วครับมันทำประมาณไม่เยอะครับ5 โลประมาณนี้สบายสบาย
อืม ก็คือสบายๆเลยพิกัดน้ำหนักนี้
ครับ
ครับ พอเราหยุดไปก่อนหน้านี้แน่นอนแหละมันก็อาจจะมีกระแสข่าวเรื่องก่อนหน้าเนาะหลายคนอาจจะทราบแล้วพอหยุดไปแล้วกลับมาต่อยนี่ร่างกายมันรู้สึกว่าเรา มันต่างจากก่อนหน้านี้ที่เราต่อยต่อเนื่องเราหยุดมาแล้วมาต่อยนานๆนี่มันมีการดาวน์ลงกว่าเดิมมากไหมครับหรือว่าเหมือนเดิมเลยร่างกายเรา
มันเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนไม่กินไม่ดื่มดูแลสุขภาพ
อืมโอ้นี่เพิ่งจะอายุ26ปีนะครับผมก็ดูแลร่างกายดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะหยุดไปนานพอเรามีระเบียบวินัยอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน้องทู
ใช่ครับ
ต่อยมาทั้งสิ้นนี่5ครั้งนะรู้สึกว่าสถิติค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยคือออกสตาร์ทแพ้ครั้งแรกให้กับทาเกียคาริลอฟนะครับจากนั้นก็มีชนะโมฮัมหมัด มีชนะสุริยันเล็กนะฮะแล้วก็มีชนะอาลีและล่าสุดเซอร์ไพรส์ชนะโจฮันเอสตูปีนานคราวนี้ ONE Fight Night 40 ตรงกับวาเลนไทน์พอดีนะครับได้ต่อยเปิดหัวคู่แรกด้วยนะฮะเจอกับทางด้านของ นักชกนะครับผมต่างชาติที่เป็นนักชกจาก ลูกครึ่งอเมริกานะฮะดิเอโก ปาเอสอันนี้คือศึกษาฟอร์มคู่ชกไว้ยังไงบ้างครับน้อง
ก็ดูมา เทปมาแล้วก็ ต่อยสไตล์แบบฝีมือ ฝีมือมีเตะขาต่อยหมัดประมาณนี้แล้ว
อืม คือถ้าเทียบจากหลายๆไฟท์ที่เราต่อยๆมาเทียบกับนักชกคนนี้เราคิดว่าคู่ชกคนนี้เนี่ยมีอาวุธอะไรที่แบบน่ากลัวแล้วก็รอแก้เกมที่จะไปสู้เขาเป็นพิเศษไหมฮะมองอะไรเห็นในตัวเขาบ้างครับไฟท์นี้
ก็ไม่ได้ สำหรับผมผมคิดว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวไม่ได้มีอะไรที่กังวลเยอะ
ครับ
ยิ่งเป็นกติกามวยไทย
อืม
ถ้าพูดถึงทรงมวย ของเราอาวุธของเรามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะเราต่อยมวยไทยมานาน
อืม อืม คาดการไว้คิดว่าประเมินไว้เกมเนี่ยมีโอกาสไหมมากน้อยขนาดไหนที่จะไม่ครบยกครับน้อง
ก็ ส่วนตัวผมเวลาต่อยทุกไฟท์ผมก็จะ หาจุดน็อกทุกครั้งให้ได้เพราะว่ามันจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ จะได้มีสิทธิ์ลุ้นโบนัสด้วยแต่ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ครับไม่ซีเรียสเรื่องนั้นเรื่องโบนัส
อืม อืมกลับมาภาคนี้น้องตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับผม ในรุ่น135ปอนด์
ก็ไม่ได้ตั้งเป้าไปถึงแชมป์ แต่ผมแค่อยากเก็บแต้มมาเยอะๆเพราะตอนนี้ก็ชนะสี่ครั้งแล้วอยากชนะไปเรื่อยๆชนะไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละแล้วก็แชมป์มันก็ไม่ไกลแน่นอนถ้าเราเก็บแต้มมาเรื่อย
อืม อืม ครับ มีคนสงสัยเหมือนกัน บางคนบอกว่าเอ๊ะแบล็คแพนเธอร์เนี่ยลองอธิบายนิดนึงคือบางคนบอกว่าเฮ้ยต้องต่อย ONE ลุมพินีได้สัญญา ONE ใหญ่ก่อนจะได้มาต่อยแล้วแบล็คแพนเธอร์ไปมายังไงถึงได้เข้ามาต่อย ONE ใหญ่เลยครับมีสัญญามาก่อนไหมหรือว่าเราได้สัญญาอะไรมาตอนไหนยังไงฮะน้อง
ๆผมได้ตั้งแต่วันยังไม่จัดในไทยครับผมได้มานานแล้ว
อืม อ๋อเหมือ
แล้วก็
นกับมีการ contact กันไว้ก่อนที่จะมี ONE ลุมพินีแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ครั้งแรกผมไปสะดุดแพ้ก็เลยไม่ได้ขึ้นก็เลยเขาน่าจะคิดว่ายังไม่ถึงเวลา
อันนี้คือ ครับ อืม
ก็เลยผมก็โชว์ฟอร์มมาเรื่อยๆจนได้ต่อย
ครับ คือตั้งแต่ตอนมาอยู่กับเมดี้ก็คือได้สัญญาแล้วตั้งแต่ตอนต้นเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับเพราะมีบางคนเขาสงสัยว่าเอ๊ะแบล็คแพนเธอร์นี่ได้สัญญาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะสัญญามันก็มีบางคนอย่างที่บอกอย่างเฟอร์รารี่ก่อนหน้าเนี้ยก่อนจะมาต่อย ONE ลุมพินีก็ทราบข่าวว่าเขามีสัญญามาแล้วเหมือนกับเราเหมือนกันแล้วก็ได้สัญญามาก่อนนะมาต่อยในส่วนตรงนี้นะครับ ก่อนถึงวันชกน่าจะอีกประมาณ ไม่ถึง2สัปดาห์ดีประมาณสัปดาห์เศษๆตอนนี้น้ำหนักของเราคุมไว้เหลือกี่กิโลแล้วฮะน้อง135ปอนด์ตอนนี้
ก็เหลือไม่เยอะครับ4-5 โลครับสบายสบาย
อ๋อคือ
เพราะว่าผมอยู่ตลอดผมอยู่ตลอดไม่ให้น้ำหนักขึ้น
อือฮึ พูดถึงรุ่น135ปอนด์รู้สึกว่ารุ่นนี้นี่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่มีตัวเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์เยอะอย่างล่าสุดนี่เพื่อนร่วมค่ายเรานะครับก็โอ้โหสร้างเซอร์ไพรส์เรียกว่าเป็นตัวปักคือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยได้แบบมีโอกาสได้ปั้มได้ลงนวมกันไหมกับอัสซาดุลา
ก็มีครับมี sparring กันบ้างว่ามี
อืม
บ้าง ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ ต่อยยากครับมีอาวุธหลากหลาย
อืม แล้วนอกจาก เรามองนะในรุ่น135ปอนด์เนี่ยเราคิดว่าในอันดับเขาจัดให้จัดอันดับ1 ถึง 3เนี่ย เราจัดใครบ้างในรุ่นนี้ที่น่าจะเป็นเขาเรียกว่างานหินสำหรับเราสุดๆเลย เอาไทยด้วยต่างประเทศต่างประเทศด้วย
ก็ น้องพี่น้องโอ๋นะครับแล้วก็
อ๋อน้องโอ
รถถังเนี่ยผมว่าเป็นงานที่แบบยากที่สุดอะ
อืม
สองคนนี้
อีกคนหนึ่ง
คนหนึ่งใคร
รุ่น 135ปอนด์
สามารถ
ใน ranking ก็จะมีอย่างซูเปอร์เล็กถ้าเป็นมวยไทยก็ยังมีอยู่นะแล้วก็อีก
อ่า
ใน หลายๆคน
ซูเปอร์เล็กถ้าเขาต่อยแล้วสามารถก็ถือว่าก็อันตรายครับถือว่าตัวเต็งเหมือนกันครับ
อืม อ๋อก็เรียกว่าตัวท็อปหลักๆที่เราเลือกมารู้สึกจะมีคนไทยเลยนะฮะ
ใช่ครับ ว่าต่างชาติที่ขึ้นไปสำหรับผมว่าผมไม่ได้กลัวอะไรต่างชาติรู้สึกว่าไม่ถ้าเราไม่พลาด
อืม
เราก็ ชนะอยู่แล้วครับ
ครับ ในฐานะที่เราอยู่ด้วยกันนะครับกับต่างชาติแน่นอนก่อนที่เราจะมาอยู่กับเมดี้เราก็อาจจะเคยอยู่ค่ายที่เป็นคนไทยแล้วพอมาซ้อมที่วีนัมเทรนนิ่งแคมป์เนี่ยรูปแบบการจัดการการซ้อมมันต่างจากค่ายมวยไทยที่เราอยู่มามากไหมน้อง
ก็ต่างกันมากครับมันก็ต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่เลยครับ
อืม
เพราะว่า ซ้อมแบบเหมือนเมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
บาง
เข้ม
บางครั้งไม่จำเป็นต้องซ้อมหนักเกินไป
อ๋อ
แล้วก็บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเบาเกินก็ไม่ได้ให้มันอยู่ที่ประมาณพอดีพอดี
คือเขาจะมีการ weight balance ว่าวันนี้ซ้อม ส่วนนี้วันนี้ซ้อมส่วนนี้คือค่อนข้างที่จะเขาเน้นระบบมากกว่าคือไม่ได้หนักไม่ได้เบาจนเกินไปคือให้ balance ให้ร่างกายเราค่อนข้างที่จะ ตอบสนองได้ดีที่สุดมากกว่าที่จะไปหักโหมเหมือนกับที่เราเคยซ้อมมาว่าอย่างนั้น
ใช่ครับแล้วก็ตัวเรารู้ดีด้วยว่าเราไหวแค่ไหนเราฝืนได้ไหม
อืม อืม
อ่า
เอ๊ะเวลาที่เราไปซ้อมที่เวียดนามนี่เขามีที่พักให้นักมวยพักรวมกันเลยไหมหรือว่าเราพักเฉพาะเรา
ก็อยู่เฉพาะผมอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันส่วนตัวดี
อืมแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ก็ชอบ ใช่ครับ
อ๋อ เวลาเวลาถึงเวลาซ้อมอะไรเงี้ยเขาก็จะโทรตามหรือว่าเรารู้หน้าที่เรามาเองเลย
อ๋อไม่จำเป็นต้องให้เขาโทรนะครับเพราะว่าต่อยมวยมานานแล้วก็เตะเองหมดทุกอย่างดูแลตัวเอง
อืม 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 แหมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ หนึ่งคือไม่ สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอะไรแบบนี้ก็ดูแลร่างกายดีแล้วก็มีค่อนข้างที่จะมีวินัย พอสมควรเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับ
พอมาต่อยเนาะรายการเช้าบางทีต่อยกลางคืนต่อยตอนเช้าเนี่ยรูปแบบการซ้อมอะไรต่างๆของน้องรู้สึกว่ามันต่างไหมต่อยตอนเช้าต่อยกับต่อยตอนกลางคืน
ผมว่ามันก็ซ้อมเหมือนกันนั่นแหละครับ
อืม
มันก็ซ้อมเหมือนตอนกลางคืนนะแต่แค่ตอนเช้า มันตื่นเร็วหน่อยพยายามแบบฝึกตื่นเร็วด้วย
อืม
ฝึกตื่น สี่ตีสี่ตีห้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันพอตื่นอยู่ประจำอยู่แล้ว
อืม ผ่านไฟต์นี้ไปได้เรา มีใครเล็งไว้ไหมว่าอยากจะลองพิสูจน์ฝีมือกับใครยังไงบ้างหรือว่ายังเรื่อยๆอยู่ฮะตอนนี้
ก็ถ้าทางวันจัดมาให้ผมเจอใครผมว่าพร้อมเจอหมดครับถ้าผมไม่เจ็บไม่อะไรผมต่อยทุกคน
ก็คือตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่จะเรียกว่าตัวเองร่างกายดีสุดแล้วก็ความมั่นใจอะไรต่างๆก็คือดีสุดละในช่วงนี้
ใช่ครับร่างกายดีแล้วก็มีความมั่นใจสูงขึ้นครับ
อืม เคยมันมีเดี๋ยวพี่ถามในมุมของเราเนาะเราเริ่มละมีรถถังมีน้องโอเนี่ยเคยก่อนหน้าเนี้ยช่วงปลายปีรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเคยประกบนะครับทางด้านของรถถังกับน้องโอเนี่ยมาเจอแล้วในมุมมองของเราที่เป็นนักมวยด้วยกันเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดคู่นี้ในอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอกันเนี่ยในมุมมองของเราเรามองยังไงคู่นี้
ก็มันตอบยากนะครับเพราะว่ายิ่งเป็นนวมเล็กด้วย
อืม
ทุกคนก็สามารถน็อกกันได้ แล้วก็ยิ่ง รถถังก็เป็นมวยที่ถ้าจะน็อกได้ก็จะโดนน็อกก็ยากหน่อยผมคิดว่านะ
อืม
ก็ ผมชอบไปที่รถถังนะครับ
ชอบในเรื่องของ ความสดหรือเปล่าในมุมมองของเรา
ความสดแล้วก็มีลูกทนทานครับ
อ๋อ โอ้ก็หลายคนก็มองไปในรูปแบบนั้นแต่เสียดายเนาะไม่ได้แบบมีโอกาสได้ ต่อยกันมันกับมีการบัตรเขาเรียกว่าป่วยกระทันหันนะตอนนั้นเนี่ยแฟนมวยก็เสียดายกันพอสมควรแต่ก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้เจอกันหรือไม่นี่แบล็คแพนเธอร์มีโอกาสได้ไปต่อยที่ต่างประเทศบ้างไงฮะ
ก็ <laughs> ยังไม่มีเราก็อยากไปเหมือน
ยังไม่มีเลยเอาอยากไปเหมือนกันนะฮะก็เชื่อว่าเดี๋ยวถ้า
ครับ แต่
ทำฟอร์มดีๆเนี่ยน่าจะมีโอกาส
ได้แต่ ครับ
นะครับผมวันนี้เริ่มซ้อมกี่โมงครับน้อง
ประมาณบ่ายสามครับ
อืมก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับผมไปซ้อมเดี๋ยวอยากจะรู้นะครับโปรแกรมการซ้อมอย่างไรคนเนี่ยแล้วมวยไทยเราเห็นแล้วอย่างเมดี้วันวันหนึ่งในการซ้อมก็มีการเตรียมตัวซ้อมกี่ชั่วโมงเริ่มต้นแบบไหนยังไงบ้างเนาะอธิบายเอาคร่าวๆให้กับแฟนมวยที่แบบเขาแบบไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสให้รู้หน่อยว่า กิจวัตรประจำวันของนักกีฬาของนักมวยเนี่ยก่อนที่จะมาต่อยได้เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างในแต่ละวันเอาคร่าว
ก็แต่ละวันก็ อาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้ซ้อม เราไม่ได้ซ้อมแบบวิ่งทุกวัน
ๆครับ
เดี๋ยวเอา weight บ่อยๆ
อืม
แล้วก็มีสลับซ้อมมวยบ้างแล้วก็ weight บ้าง แล้วก็วิ่งบ้างแบบนี้ครับสลับกันไป
อืม เฉลี่ยวันหนึ่งนี่ใช้เวลาอยู่ที่ยิมซ้อมประมาณกี่ชั่วโมงครับแบล็คแพนเธอร์
แล้วก็ วันหนึ่งประมาณ3 ชั่วโมงสามชั่วโมงถือว่าเยอะแล้ว3
อ๋อ
ชั่วโมง
ก็คือเริ่มสตาร์ทประมาณบ่ายสามก็จบสักประมาณ6 โมง5 โมงหกโมงประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วทุกวันไหมหรือว่ามีวันหยุดไหมสัปดาห์หนึ่ง
มีครับมี ก็วันอาทิตย์วันหยุด
อืม อ๋อก็คือจะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ก็คือจอเอาซ้อมนี่จันทร์ถึงเสาร์เลย
ครับ
อ๋อแล้วตอนเช้าเราต้องตื่นวิ่งไหมอย่างแบล็คแพนเทอร์
ตื่นวิ่งครับวันไหนที่ weight ผมก็จะไม่วิ่ง ผมก็ไปเล่น weight ครับมีโค้ชประจำตัวเลยนะครับ
อืม ก็คือวิ่งนี่เขาจะปล่อยให้เราคือตอนเช้าเรารู้หน้าที่เราไปวิ่งเองเลยหรือว่าเขาจะมีทีมมีโค้ชพาวิ่งตอนเช้าครับน้อง
มีโค้ชพาวิ่งก็จะมีวิ่ง บนชายหาดแล้วก็วิ่งขึ้นบันได วิ่ง speed ก็แต่ละวันจะวิ่งไม่เหมือนกัน
เพราะเหมือนกับว่าเอาเทคนิค skill วิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยในการออกกำลังกายไม่เหมือนกับมวยไทยที่เราต้องวิ่งก็คือวิ่งอย่างเดียวบนลู่บ้างบนตามถนนบ้างอะไรแบบนี้คือคนละอย่างกัน
ใช่ ใช่ครับจะวิ่งบนทรายมันจะวิ่งยากหน่อยแต่มัน
อ๋อ
มันดีอย่างหนึ่งคือมัน safe ถ้าสมมติว่าเจ็บเข่าอยู่แล้วเราไปวิ่งบนทรายมันจะยิ่ง safe ไปใหญ่มันจะไม่เจ็บไม่เจ็บมากลองดูได้เลยแต่มันวิ่งยาก
อ๋อ
<laughs> ยากหน่อย
อ๋อ โอ้นะก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะเวลาแบบวิ่งเดี๋ยวมันจะช่วย save ได้ดีเลยใช่ไหมน้องเวลาวิ่งในทราย
เมื่อก่อนผมก็เจ็บเข่าแล้วผมก็วิ่งวิ่งทรายตลอดวิ่งทรายก็มันก็ไม่ได้เจ็บอะไร เพราะว่าทรายมันนุ่มมันนุ่มดี
อืมแล้วเวลาไปวิ่งเนี่ยเขาวิ่งไปด้วยกันทั้งค่ายไหมหรือว่าต่างคนต่างมีโค้ชคุม
ก็ไปนั่งค่ายเลยครับรวมเกาะกลุ่มกัน
โอ
แล้วก็
้
คุม
อ๋อเทรนเนอร์ประจำตัวของเรานี่คือซ้อมกับคนไหนเอ่ย
อ่า ชื่อแก้วครับเทรนเนอร์แก้วก็
อืม
ชื่อมวยชื่อไกรเพชร
อืม เขามีเยอะนะมีทั้งโค้ชต่างชาติมีคนไทยไปอยู่ด้วยตอนนั้น ก็
ใช่ครับ
หลายคนเลยนะครับผม อ่ะก็เหลือเวลาอีกไม่นานละนะครับผมก็เชื่อว่าความพร้อมของ Black Panther ไฟนี้น่าจะพร้อมกว่าไฟต์ก่อนหน้าแน่นอนแหละเพราะว่ามีการเตรียมตัวค่อนข้างนานนะครับผม สุดท้ายนี้นะฮะ Black Panther เหลือเวลาไม่นานเนาะใกล้จะถึงวันต่อยแล้วเนี่ยอยากจะมีอะไรฝากถึงแฟนมวยนะครับหรือว่ามีข้อความอะไรอยากจะส่งสารถึง FC ที่รอเชียร์แล้วก็รอติดตาม Black Panther อยู่ฮะ
ก็อยากฝากขอกำลังใจเชียร์แบล็คแพนเทอร์ด้วยนะครับก็การที่ผมได้กลับมา ต่อยอีกครั้งหนึ่งผมก็ถือว่ามันดีมากแล้ว
อืม
ต่อให้ผลมันเป็นยังไงเราก็ ดีใจที่ได้กลับมา
อืม
ก็
ครับ
ทำผลงานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อย
ครับผม ได้ได้แอบถามนิดนึงอยู่กับเมดี้ซ้อมเมดี้เนี่ยลึกๆเมดี้เขาเป็นคนค่อนข้างจะเคี่ยวโหดไหมเวลาซ้อมเวลาฟิตอะไรต่างๆที่ค่าย
ๆก็โหดรับซ้อม
แก
ก็ดีครับ
ก็ตึงอยู่พอสมควร เออเออนะ อ่ะก็ ประมาณนั้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากฮะน้องแบล็คแพนเธอร์ครับมาร่วมพูดคุยแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะน่าจะรอชมแล้วก็รอเชียร์ยิ่งต่อย ONE Fight เนี่ยคนไทยแค่2คนนะมีแบล็คแพนเธอร์กับ เจ้าชาโด2คนก็เดี๋ยวอาจจะเช้าหน่อยนะเราต่อยคู่แรกด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวตื่นมาให้ทันแล้วกัน9โมงเช้านะคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับน้องแบล็คแพนเธอร์มาร่วมพูดคุยเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปเตรียมตัวนะฮะเริ่มเก็บตัวฟิตซ้อมคุมน้ำหนักเรียงกันเนี่ยน้องหรือว่าสัปดาห์หน้า
ก็ตอนนี้ก็เริ่มคุมยังไม่ได้ใส่เสื้อแต่ผมคุมอาหารอยู่ตลอดคุมปริมาณที่แบบพอดี
อืม อ่าโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับเป็นบันเทิงไว้มีโอกาสเจอกันนะฮะแล้วก็ขอให้โชคดีครับน้องขอบคุณครับ
ผมครับ